ลงเรือทันไหมเนี่ยโอ้ นี่ครับมาถึงเกาะล้านแล้วเนี่ยจะไปยังไงต่อแล้วก็สัญจรเดินทางยังไงเดี๋ยวจะพาไปมุมเดิมจุดเดิม <laughs> มาเพิ่มเติมแค่ข้อมูลนะครับตรงนี้เขาจะมีขายตั๋วเรือสปีดโบ๊ท แล้วก็ขายทริป ท่องเที่ยวด้วยนะขอบคุณนะครับ ไป เราไปต่อ วันนี้แดดเปรี้ยงๆเลยพี่น้อง แดดแรงเปรี้ยงครับ ไปเกาะล้านกัน ไปเซเว่นก่อนไหม วันนี้ไม่ค่อยหิวน้ำครับไปเลย วันนี้จะนั่งเรือเฟอร์รี่ไปนะครับไม่ได้รีบครับ อาจจะไปไหว้พระ ไปดูกันว่าที่เกาะล้านมี วัด กี่วัดเนาะ ไปไหว้พระที่ไหนบ้างครับ50 บาทถึงท่าเรือเลย อ๋อเริ่มต้น50 บาทนะ ขนทั้งเต็มเลยได้เนาะ ไปลงท่าเรือเลยครับถ้าใครมีสัมภาระเยอะๆมีจุดเดียวที่นี่เหรอครับหรือที่อื่นด้วย เป็นลานข้างๆศาลาก็จะมีครับมาบริการขนของไปที่ท่าเรือเลยครับ ถือของเยอะๆเนี่ย ติดต่อให้น้องๆเขาไป ขนให้แล้วก็ไปส่งที่ท่าเรือเลยครับ อันนี้ก็จะหนักหน่อยนะครับขนน้ำมันอ่ะเราก็มา พบกันอีกครั้งที่แหลมบาลีฮายก่อนจะลงเรือไปเกาะล้านนะครับ เช็คเวลาเรือก่อน เที่ยวเรืออยู่นี่
ต่อไปรอบบ่าย 2ค่ะพี่ไปหน้าบ้าน
โอ้โหพระไม่ทันเวลาละ บ่าย 2นะครับโอ้นักท่องเที่ยวเยอะมากครับเยอะมากจริงๆนี่ขนาดวันจันทร์นะครับ เราอยู่ที่นี่ครับ อันนี้คือศาลาพักร้อนครับ EP ที่เราจะไปเกาะล้านทุกที เราก็จะได้ EP ที่เป็นสำรวจบริเวณแหลมบาลีฮายทุกครั้งเลยครับ วันนี้มาสำรวจกันว่ามีอะไรบ้าง กันแดดกันแสงครับเนี่ยโอ้แว่นตาด้วยครับเรามีแว่นตาหรือยังเนี่ยแว่นตาเท่าไหร่ครับเนี่ย100ใช่ไหมครับ นี่ครับ ก็มองหารอบๆที่นี่ครับก็จะ มีขายทุกจุดเลยนะครับ โอ้วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากเนาะ
สมมติมา pattaya ไม่ต้องซื้ออะไรนะคะ มาตัวเปล่าๆได้จ้า มีขายทุกอย่างจ้า
<laughs> โอ้วิญญาณนักขาย <laughs> มาตัวเปล่าๆ
ยินดีต้อนรับค่ะ มาตัวเปล่าๆก็ได้เสื้อผ้าอะไรมีทุกอย่างค่ะ ไม่ขาดอะไรละค่ะ
<laughs> กันเปียกโทรศัพท์มือถือครับ
ใช่ค่ะ มีทุกอย่างค่ะ
ชุดว่ายน้ำกางเกงเล่นน้ำมีทุกอย่าง
ว่ายน้ำกางเกงเสื้อผ้าอะไร
อ้าวชุดว่ายน้ำอยู่ไหน
ยังไม่มาค่ะเขากลับหมดแล้ว
<laughs> คุยไว้ก่อนว่ามี <laughs> แต่
จ้ามีอยู่มีหมดนะพี่
คือปกติจะมีชุดว่ายน้ำด้วยกางเกงขาสั้น
ค่ะมีหมดค่ะค่ะก็พอดีพอดีค่ะ
หรือ เราลืมเนาะอย่างเช่นตรงนี้มีขายหมวกหลายแบบมากกันแดดนี่ครับแบบนี้เลย
ย่างค่ะ
กั้งโกกเลยครับกันแดด
กันคนอะไรคนตกวิ่งหมดทุกอย่าง
เป็นแฟชั่นด้วยครับหมวกแฟชั่นผู้หญิงนะครับ แล้วก็นี่มีหมดเลยผู้ชายครับเด็กๆวัยรุ่นเนี่ยหมวกแก๊ป แว่นตานี่ครับแว่นตา จะมีขายรอบๆด้วยครับ มองไปก็จะเห็นครับโบกไม้โบกมือได้เลย
ตรงนี้ไหมคะยินดีต้อนรับค่ะ
<laughs> เนี่ยครับสบายเลยครับ ก็เดี๋ยวไปที่เกาะล้านกันวันนี้ นักท่องเที่ยวเยอะมากครับ เรายังวัยรุ่นเราต้องแบบว่าเดินครับเดินเดิน <laughs> เดินทางต่อ โอ้แดดเปรี้ยงแดดเปรี้ยง โอ้นักท่องเที่ยวเยอะมากครับ ทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ สปีดโบ๊ท สปีดโบ๊ทเริ่มได้รับความนิยมแล้วนะครับเพราะว่ามันถึงเร็วมากครับ15ถึงไม่เกิน20นาทีประมาณนี้ครับจะมาเกาะล้านบ่อยครับก็จะเห็นน้องที่เขาขายตั๋วเรือ service ดีมากครับ <laughs> เดินตากแดดนี้ครับนี่ก็เรียกลูกค้าครับบางทีเราไม่ได้ซื้อที่ฝั่งมานะก็มาตรงนี้ก็ขอขึ้นได้เขาก็จัดคิวให้เนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นของเรือของ
บริษัทมิสเตอร์ลงค่ะ
มิสเตอร์ลงครับมันก็
ท่าเรือเร็วหนึ่งค่ะพี่
ส่วนใหญ่คือเข้าไปเมื่อวานใช่ไหมครับที่เดินทางมาหรือแล้วแต่
อันนี้จะเป็นไปเมื่อเช้า อันนี้จะเป็นทัวร์ค่ะ
อ๋อ
เป็นกรุ๊ปทัวร์จีน เขาจะไปเล่นร่มก่อน แล้วก็ไปเกาะล้านไปลงหาดตาแหวน
อ๋อคือที่ฮิตๆคือหาดตาแหวนต้องซื้อแพ็กเกจไปใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ถ้าจีนเขาจะเป็นซื้อแพ็กเกจมาแล้ว
ถ้าเราคนไทยเราแจมได้ไหม
ก็คนไทยมันจะมีแบบเป็นจอยกันไปได้ค่ะ
อ๋อก็จะมีลงหลายๆท่าเนาะ
ใช่
เดี๋ยววันนี้suntolaosจะ ไปเรือเดิมเรือเฟอร์รี่ครับชาวต่างชาตินะครับที่มาเที่ยวเมืองไทยแล้วแล้วก็ทางทัวร์ครับเขาก็ได้ offer หรือว่าเสนอในส่วนของแพ็กเกจ การท่องเที่ยวให้ก็จะมีไปตอนเช้าแล้วกลับตอนประมาณเที่ยงบ่ายอะไรประมาณนี้ครับ หรือไปช่วงสายๆกลับตอนเย็นๆนี้ครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นกิจกรรมดำน้ำดูปะการังไปเล่น น้ำตามท่าเรือตามหาด ที่เป็นหาดที่นิยมก็จะเป็นหาดตาแหวนนะครับ หรืออื่นๆก็ว่ากันไปเนาะแต่หาดตาแหวนมันจะครบจบที่เดียวไงถึงปุ๊บแล้วก็เล่นน้ำเพราะว่าหาดมันกว้างมาก แล้วก็เดินทางกลับมาสะดวกด้วย ถ้าเราไปหาดอื่นนะครับมันต้องนั่งต่อไปนะครับ ก็สำหรับทัวร์ อาจจะเหมาะกับการไปหาดตาแหวนเนาะ และถ้าเราเห็นคนเยอะๆตรงนี้ครับก็จะเป็นกลุ่มสำหรับคนที่เดินทางไปที่เกาะแล้วเนี่ยก็มาดูรูปตัวเองครับ นี่ครับ ก็จะมีช่างภาพมืออาชีพถ่ายภาพสวยๆให้ในมุมที่บางทีมันถ่ายยากนะครับเขาถ่ายให้แล้วก็มาเลือกได้เลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นถ่ายเป็นกรุ๊ปหรือเป็นฝ่าย ถ่ายบุคคลเป็นแนว portrait นะครับ ไปต่อไปต่อ อ่ะก็จะเป็นนำเรื่องครับด้วยการเดินทางสู่ท่าเรือแหลมบาลีฮายจากบริเวณศาลาพักร้อนนะครับ จะมีที่เรียกว่า ทัวร์คิวเยอะนะครับหลายๆบริษัทให้เลือกเนี่ย <laughs> เสื้อเขียวก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ของโบ บีชวันเดอร์บีชนะครับวันเดอร์บีช
เรือยอชต์ครับ
อ๋อเราเป็นของเรือยอชต์ เรือยอชต์นี่เขาจะเป็นเที่ยวแบบไหนเนาะ
เป็นหัวครับ
อ๋อเรือยอชต์เป็นคล้ายๆกับเรือสำราญใช่ไหม ที่ตรงหัวส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
เป็นจีนล้วนๆครับผม
ท่าเรือมันจะมีโซนนะท่านผู้ชมนะโซน A ก็คือเป็นเรือสำหรับข้ามไปเกาะ B C D E F G <laughs> ดึงตัวไว้ก่อน ช้าหน่อยนะดึงตัวไว้ก่อน <laughs> เราก็จะเห็นแล้วครับ เดี๋ยว
อันนี้เรือหน้าบ้านหาดตะแบน30 บาทครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ครับไปเลย
มาเที่ยวเกาะล้านกันเยอะๆครับ
นี่เชิญชวนครับมาเที่ยวเกาะล้านเยอะๆลงเรือทันไหมเนี่ย ลำไหนทันไหมครับเนี่ย โอ้ นี่ครับ จะทันไหมครับทันพอดีทันพอดี เราเลือกเป็นแบบว่าเรือ2ชั้นนะครับ ต้องไปซื้อตั๋วก่อนนะครับ ตรงฝั่งขวามือ